สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Ship at Sea เหมือนเดิมนะผมเพิ่มเติมคือเรือเราใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเรือมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับเรือลำนี้เนี่ยจะเป็นเรืออวนนะครับผม อ้าวไปไหนแล้วอะ โหลูกเรือ
ใต้น้ำ
ตกน้ำ เรือลำนี้จะเป็นเรืออวนนะครับเดี๋ยวเรามา เฮ้ยแล้วอวนเราอยู่อ๋อนี่ไงอวนอะ อวนต้องคุมเหรอ อวนคุมตรงไหนอะ เฮ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเรารีวิวเรือก่อน อุ้ย ภายในอลังการอาจางอลงอลงจางอลองแกงมาก เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
มาดูมาดู เฮ้ย
ไหน โซน่า เชี่ยไอ้ด้า
เปิด
อยู่ดูหลังคาดิ
เฮ้ย
ดูหลังคาดิหลังคาไม่มีหมุนหมุนหรือเปล่าวะ
ดูดิดูดิดูดิ
หลังคาไม่มีหมุนหมุนว่าเศร้าวะ
ไม่มีว่ะโอ้โหเศร้าอ่ะ เฮ้ยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเล่นให้หมด
ปลาคาโก้ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยมีเอ็ม <laughs> มีวิทยุด้วย
อ๋อปลาคาโก้อยู่นี่
เฮ้ยปิดที่ปัดน้ำฝน นี่อะไรอะปลั๊กไฟ
เนี่ยกล่องไฟ ฟิวหนึ่งฟิวสองรู้สึกว่าไฟฟิวต้องซื้อฟิว
ไปซื้อฟิวมาใส่ไปหนู โอเค
ฟิวซื้อไหนวะ
ซื้อร้าน shop ซื้อใน shop ซื้อใน shop อยู่ใน tool มั้งอยู่ใน shop แล้วอยู่ใน tool นะ เดี๋ยวขอฟังเสียงเครื่องนี้เร็วๆรีบมาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องพร้อมกัน
เออชูต้องมีนี่ไปด้วยหนึ่งอัน พาร์ท
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ สตาร์ท เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรวะ <laughs> คืออะไรวะ
ไหนไหนไหน
พี่เล่นอยู่ตอนเนี้ย มันคืออะไรวะ <laughs> ไม่เคยทำประมงด้วย
อ๋อตัวดึงอวนตัวดึงอวน
ดูดิดูดิดูดิ
ใช่ใช่ใช่ตัวดึงอวนตัวดึงอวน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดเอาเอ็งไปใส่ฟิวไปไปใส่ฟิวไป ใส่ฟิว
ไม่เรือมีฟิวแล้วเรือมีฟิวแล้วเรือมีฟิวอยู่ ฟิวจะไม่เสีย
อ๋อ แล้วตรงนี้เปิดไม่ได้เหรอ
อันไหน
เนี่ย
อ๋อผมต้องอันนี้เองผมต้องนี้เอง กด
จริงๆมันต้องเปิดได้หรือเปล่าเพราะมันต้องคุมเคนไง
L ไม่รีแพร์ เอ๊ะกด L กด C วะ
ถูกปะ ซ่อมเหรอ
เดี๋ยวนะผมดูก่อนว่าคืออะไร
นี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเรือใหม่กันดีกว่า
ฮะ
เฮ้ยก้ามาฟังเสียงเรือใหม่กันก่อน
ไหนจัดขึ้นเครื่องติดเครื่องติดเครื่อง
เอานะ
เอาเลย
ช
โอ้ยี
ด เสียงมันช่างเร้า เสียงมันช่างเร้าใจเหลือเกิน พาคนดูไปวางอวนดีกว่าปะ
วางกันดีกว่า นี่ อ่ะพี่เอาเลย
โอเคครับ อวนที่เราใช้นะครับเป็นอวน อันสุดท้ายเลยนะครับวิธีทิ้งอวนแล้วกด E ถือลูกไอ้นี่นะ แล้วก็มองตรงนี้แล้วกดปล่อย นี่ครับเดินเรือเลยไต่เดินหน้าไปเดินหน้าไปไต่เดินหน้าไปเดี๋ยวผมทิ้งเรื่อยๆเลยไต่ ไป แต่ถ้าใช้ระดับ2มันก็ไม่น่าจะบั๊กอะไรมั้งเนาะ
ไม่นะบักไม่บัก
เพราะว่าเมื่อวานที่เราเล่นมันเราทดลองมันระดับ3 นี่ถูกไหมมันเร็วไป
ฝรั่งใช้เบอร์สอง เราเล่นเร็ว ใช่
ไปต่อเลยครับไต่ไปต่อเลยครับไต่ ไปเรื่อยๆเลยครับไต่ วู้ วางแนวยาวเลยเว้ย ปลาตัวไหนจะเข้าอ่าวต้องโดนเราดักไว้ ดวงร้ายก็ติดอวน ดวงดีก็รอดไป <laughs> ใช่ไหม
เออ <chuckles>
เป็นการเก็บเวลที่เร็วมากนะเรืออวนอะ ที่เวล15แล้วอะ
มันเสียเวลาไง พวกผม13นี่เลยอะ
เดี๋ยวเองเราสลับเดี๋ยวพี่ถ่ายอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราสลับตำแหน่งกันนะ
อ่าได้ได้ได้
เนี่ยเดี๋ยวเราสลับกันเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เดี๋ยวทำให้คนดูดูก่อนว่ามันทำยังไงบ้างเผื่อมีคนเล่นด้วยเสร็จแล้วไต่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว วนไปเก็บอันแรกเลยไต่ มาครับเราก็ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะทำหน้าที่กัน โบ๊ะ เดี๋ยวนะเลข2แล้วเราก็ให้มองตรงนี้นะครับแล้วก็กด เดี๋ยวรออวนโอเคอวนเข้าแล้ว
เอา เฮ้ยอะไรลอยวะ
รอนะครับผมต้องรอสักครู่นะครับ เพื่อให้ปลารออวนถูกดึงขึ้นมา เพราะว่าเราจะเล่นระดับ3เล่นระดับ3ไม่ได้นะเพราะตอนนี้เกมยังบั๊กอยู่เนาะ เราต้องเล่นได้แค่ระดับ2ก็คือให้มันดึงขึ้นมาแค่โอ้ยปลาอะไรวะน่ะ
ใช่เกมครับ ปลาขึ้นมาแล้ว
อุ้ยปลาโคตรตัวโคตรใหญ่ ปลาโคตรตัวโคตรใหญ่อะก้า
โคตรใหญ่เลยเนี่ยไอ้ตัวอย่างดีเลยเนี่ยตัวบั๊กอย่างดีเลยอะ
ปึ๊บปึ๊บ ให้เราปลดปลานะครับปลดปลาเสร็จปุ๊บยัดลงข้างล่าง
แล้วก็ใส่ถัง
งั้น ใส่ถัง
เดี๋ยวผมก็มาสับเดี๋ยวผมก็มาสับปลา ล้างปลา
อันนี้มีกี่อันอะ
สอง เรียบร้อย
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ งูปลาโคตรตัวใหญ่มากนะคุณดู โอ้มีหน้าที่หลากหลายให้เราทำมาเกมเนี้ย
ผมล้างปลาไม่ได้ปะทำไม
ปลา ยังต้องรอเก็บอวนเสร็จก่อน
เออเนี่ยเห็นไหมพอเราใช้ระดับสองมันก็ไม่บั๊กนะ
มันจะมีบางตัวที่บั๊กบางตัวถ้าบั๊กเราก็กดอันนี้เอาเนี่ยไอ้ปุ่มแดงเนี่ยสวิตช์ตรงเนี้ย
อ๋อ
ถ้าปลาใครบั๊กเก็บไม่ได้ให้กดปุ่มแดงนะครับถ้ากดปุ่มแดงปุ๊บคือมันจะยกขึ้นมาทั้งอวนเลย แต่เราก็ไม่ได้ปลานะมันจะเอาอวนเข้ามาเก็บไม่เฉย เหมือนแบบตัดบั๊กอะ แต่ปัญหาให้ไปเก็บอวนตัวอื่นได้อะไรประมาณเนี้ย หมดยังอุ้ยมีปลายักษ์มาอีกตัวนึง ปลาโคตร
ชุย
ปลาโคตรโอ้โหอะไรเนี่ยปลาซิวโอ้โหอันนี้ปลาซิวก้าดูดิก้าดูตัวแค่นี้ดิแม่งติดอวนอ่ะก้า หัวจะปวดเลยว่ะ
ไอ้ตัวข้างล่างตัวอะไร <chuckles>
อุ้ยนี่ตัวนี้ เบิ่มเบิ่มครับเบิ่มเบิ่ม
วนแล้ว
โอ้มโหฬาร โอ้มโหฬารตะการตา อ่ะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่
นี่ไง
ต้องรอมันนิดนึงมันจะเด้งๆเห็นว่าหางมันจะเด้งๆเนี่ย
เออ
เอ๊บ
เรียบร้อย
โอเค
แล้ว มาแล้วก็มาล้างปลากัน
เดี๋ยวให้พี่ถ่ายคลิปพาคนดูล้างปลากัน เดี๋ยวเองค่อยทำหลังจากถัดจากนี้อ่ะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการ ล้างปลานะครับผมเอาอี้ออก นี่นะครับให้เราเล็งตรงๆนะโป๊ะแล้วก็ ขยับเมาส์เป็นลายยาว นี่เป็นไง5 ดาวโอ้โหสุดยอด เกมนี้นี่ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมว่าสนุกนะเพราะว่ามันไม่เหนื่อย โอเค เมื่อกี้เราได้กี่ตัวนะ มีไอ้จิ๋วด้วยตัวหนึ่งนะโอ้โหได้ดาวเดียวโหเศร้าวะก้า
ตัวไม่ต้อง เออเดี๋ยวต้องเจอผม
เนี่ยดาวเดียวอีกแล้วโอ้โห เมาส์มันเร็วอ่ะพี่ตั้งค่าเมาส์เร็วไว้อ่ะ เฮ้บโอ้โห อุ้ยนี่ไงไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วมาแล้วคนดูไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วจวดจึ๊บเอ๊ะไอ้จิ๋วโอเค นี่ครับผมการวางอวนก็ทำอวนประมงก็จะประมาณนี้ แต่แนะนำ ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะเนาะก้าเนาะเรื่องความเร็วของเครื่องดึงอวนนะครับอย่าเกิน2นะครับ
ไม่ความเร็ว
เพราะว่าถ้าเกิน2แล้วเดี๋ยวมันบั๊ก เดี๋ยวผมขับเรือให้น้องก่อน
เครื่องเป็นไรทำไมมันเครื่องยังไม่เครื่อง เคเรบูซี่เครื่องยังไม่ว่างเกิดอะไรขึ้น
ปิด เองเปิดอันนั้นทิ้งไว้ เตรียมตัวเกี่ยวเตรียมตัวเกี่ยว
ไม่ ไอตัวข้างหลังอะมันบอกว่าไอ้บูซี่
เฮ้ยก้าเองอ่ะต้องมานี่พี่จะดึงปลาเองไปครัวปลาเองแม่นแม่นน่ะ เองอ่ะต้องมาขับเดี๋ยวพี่จะเป็นคนเกี่ยวไอ้อ้วน สลับหน้าที่กันดิ ไปขยับเรือไปน้อง เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยตอนนี้กล้าเป็นไต่นะครับผมเรือลำนี้เป็นของเขาแล้วนะตอนเนี้ยเขายึดเรือผมนะครับเพราะว่าผมไม่อยู่นะเขาได้ทำการไฮแจ็คเรือผมไปแล้ว เข้าเขตวงยางเข้าเขตวงยางโอเค
เอาแล้ว
เรียบร้อย ไต่ ไต่ไปยืนครัวปลาเลยครับไต่ครับ
ว่า
ถ้าไต่ทำไม่ดีนี่ผมหักเงินเดือนไต่นะครับ
ไม่ โอ้ยอยากโดดน้ำว่ะ
<laughs> มันโดดไม่ได้นี่ <laughs> ไม่อยากโดดลงโดดน้ำเลยตอนนี้เรา มาแล้วมาแล้ว
ก็จะได้ปลาอะไรตัวแรก ตัวกระติ๊ดเดียวเอง
โอ้ อย่าแซวอย่าแซวปลาบอกอย่าแซวเดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไปทำต่อไปนะครับ
ลมข้างในเข้า2 น็อตเองอะข้างนอกแค่2 น็อตก็จริงแต่ข้างนอกโอ้ยเครื่องอย่างใหญ่เลย
กล้าเองขยับเรือไปรอทุ่นต่อไปก็ได้นะ
ได้ได้ได้
แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวเรา พาคนดูทำช้างป่ากัน เพราะว่าเรายังไม่มีเงินซื้อเรือ20กว่าล้านนะ
ใช่
เราต้องทำสังปลากับทำประมงควบคู่ไปนะครับผม
จริงๆจริงๆอ่ะเดี๋ยวรอพี่วัดมาก็ได้แล้วเราซื้อเรือคนละลำไปเลยแล้วก็ไปทิ้งตรงนู้นอ่ะเพราะว่าที่ผมดูนะ ถ้าไอหมายนอกที่ผมไปตอนแรกที่ผมว่าไอหมายนอกที่ไปเยอะอะจริงๆอ่ะถ้าประมาณถ้าอากาศได้ประมาณ300
อ่า
ตันอ่ะ10 ล้านอ่ะ อืม
ประมาณ
ก็10 ล้านอ่ะเรือมันกี่ล้านอ่ะ
เรือประมงอีกลำหนึ่งลำใหญ่สุดใช่ไหมตอนนี้ที่มี20กว่าล้าน
ใช่ใช่
26ล้าน
20 26 ล้านแล้วก็แป๊บเดียวเองพี่เราก็แค่วิ่งสองลำสามลำแค่นี้
ใช่ จอดก่อนก็ได้ใกล้อย่าเพิ่ง แต่เท่าที่ผมทำดูนะผมเรืออ้วนเนี่ยเลเวลจะขึ้นเยอะแบบเยอะมากเยอะแบบก้าวกระโดดเลยแต่ตังจะสู้ระวางเบ็ดลาวไม่ได้ เบ็ดลาวเนี่ยตังจะพุ่งมาก
พุ่งไม่พุ่งก็ดูกันดิ
เบ็ดลาวตังจะพุ่งมากเลยนะ เอา
เจอของแท้ไหมเอ้ยยังได้อยู่
ใหญ่ปะใหญ่ปะโคตรใหญ่อะ
ก็ใหญ่แล้ว เอาไปฟาดหน้าใครได้บ้าง
ไปก้าได้เวลาครัวปลาแล้วเองอะ
มา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ลองดึงวันนี้ก่อนได้ปะ
ได้ได้ดึงได้ดึงได้
เออโอเคไปครัวปลาเลยไปครัวปลาเลยไล่ไต่ไปทำปลาแล้วไงเนี่ยเป็นไงอะเราโหดจัดอะเป็นลูกเรือที่ตึงอะ อุ้ยปลาก้าไอตัวนี้แหละปลาลิ้นหมาก้าปลาลิ้นหมาวะ เอ้ยไม่ใช่วะปลาอะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงดิ
เนี่ยไอตัวนี้แหละที่เราชอบบักกันอะ
เออตัวเนี้ยแหละ
นั่นไง
อ่ะ ปลาเหี้ย
บักไหม จับได้ปะ
บักบักบักยังไม่ได้ยังไม่ได้ เฮ้ยมันจะมีช่วงให้ขึ้นมานี่หว่า
หยิบได้ปะ
เดี๋ยวรอมันเด้งขึ้นมาก่อน ปลามันเด้งเบามากเลย นี่นี่นี่จะมีช่วงเนี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันยกหางขึ้นมาสูงๆอะ
เองก็จับดิพี่จับไม่ได้ฝั่งเนี้ย
พยายามอยู่
คลิก E กด E รัวๆเลยตัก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 
เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นใช่ไหมงั้นพี่ตัดแล้วนะ
ตัดเลยตัดเลยปลาบัก
ไปอ้วนต่อไปเลย แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยผมว่ามันนานกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทอะแต่ถ้าถามว่าถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วมันสนุกไหมมันสนุกนะครับแต่ว่านั่นแหละถ้าจะฟาร์มตังค์นะครับผมแนะนำให้ใช้เบ็ดลาวแต่ถ้าจะฟาร์มเวลอะแนะนำเลยเรืออวนเวลขึ้นเร็วมากตอนนี้ผมเวล15จะขึ้น16แล้วนะ ไอเอารอบนี้ไปขายกันว่าจะได้เท่าไหร่ไปตัดภาพไปดูตอน เราขายเลยดีกว่าเนาะว่ามันได้เท่าไหร่นะ
ใช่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 
โอเค
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวเราซื้อเรืออีกลำหนึ่งนะครับผมเป็นเรือประมง tier 2เหมือนลำเมื่อกี้แหละ ว่าเดี๋ยวใช้คนละลำกับน้องเลยนะหาปลากัน
ลำนี้ผมยึดแล้ว
ลำนั้นยึดผมไปแล้ว
ได้เท่าไหร่เนี่ยได้15,000เองอะ พี่ซื้อแล้วใช่ไหม
ซื้อแล้วเดี๋ยวนะ ไหนว่านี่ไง
ได้ 15,000เองอะไม่คุ้มเลยอะ
ใช่ใช่ ถึงบอกไงว่าเหมาะกับการฟาร์มเวลไงอันนี้ลำนี้จะเป็นมัน ที่ TH อะไรวะ
เอา9/1เลย
99998 เดี๋ยว 998 998
เอาเก้า มันต้องแบบที่
ส่วน อุปกรณ์นะครับ
มันต้องแบบประเทศไทย
เหมือนเดิมเราจะเอาแบบเต็มสตริงทุกอย่าง เหมือนลำนั้นเด๊ะๆยกเว้นพวงมาลัยพวงมาลัยพี่ไม่ชอบพวงมาลัยลำนั้นว่ะ พวงมาลัยลำนั้นมันแบบดูแก่ ดูคลาสสิก ดูคลาสสิกเกินไปเด้ของพี่ต้องพวงมาลัยซิ่งเว้ย
เออจริงผมเปลี่ยนเถอะ
เด้ของพี่ต้องพวงมาลัยซิ่ง เจ๋งเจ๋วถังน้ำมันนะครับเราก็เอาถัง10,000 ลิตรไปเลยเติมรอบเดียวแบบขี่ได้ยันชาตินี้ ไปยันชาติหน้า คันบังคับคันเร่ง โอเค ส่วนอุปกรณ์นะผมจะติดตั้งเป็นเบ็ดราวเนาะเบ็ดราวแล้วก็เบ็ดราวอย่างเดียวนี่แหละเหลือซื้อทั้งหมดเลยมันถูกๆเอง เผื่อแบบอยากเปลี่ยนสาย
อืม
ซื้อทั้งหมดเลย แต่ผมจะติดตั้งเบ็ดราวไป เดี๋ยวเราไปซื้อของเบ็ดราวกันดีกว่าว่าซื้ออะไรบ้างไป ก็น่าจะเหมือนเรือเล็กแหละอู้แต่รอบนี้หมอกลงฮะหมอกลงฮะหมอกลง นี่เรือใครอะเรือก้าเหรอ เรือก้าเรือก้า ส่วนเรือผมจอดอยู่นี่นะครับผมนี่ Monkey TH 998จอดอยู่นี่998กับ999ถ้าคุณวัดมาก็997อ่ะเอา
เออก็จิต
เดี๋ยวเราจะซื้อเป็น เหยื่ออะไรดีนะแฮร์รี่นะ
แฮริ่งแฮริ่งแฮริ่ง
แฮร์ริ่ง
เดี๋ยวไม่เข้าเร็วก็ได้พี่แล้วแต่เลย
ปลาแฮร์ริ่ง แมคคาเรลเหรอแมคคาเรล ปลาแมคคาเรลก็ได้ผมจะใช้เหยื่อแมคคาเรลนะครับ100ถุงซื้อไปเลย ซื้อยัดตัวไว้เลยเพราะว่าใช้เปลืองมากถ้าเป็นเรือใหญ่เพราะเราจะใช้ เบ็ดลาวยาว 2 โลครึ่ง
โหลด โหลดเหยื่อเข้าในถังเลยก็ได้พี่
โหลดยังไงวะ
มองไปที่ถังอ่ะโหลดใส่ถังเลยก็ได้ ไม่ต้องมานั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะมันมีราวอ๋อ มันมีราว250เมตรด้วยว่ะ
ไม่คุ้มอ่ะผมว่า
เหยื่อราว10ถังโอเค10ถังก็โอเคแล้วมั้ง อุปกรณ์ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าทุ่นผมมีไหมในตัวอ๋อทุ่นไม่มี ซื้อทุ่นด้วยทุ่นในเรือมีไหม ไม่มีนะครับอ๋อซื้อทุ่นด้วย10ทุ่น
แต่คอมพานีมีอยู่3อันนะ
ซื้อทุ่นด้วย ใช่เหรอ ไม่เอาปล่อยเซอร์เลยใน
ใช่
company ปล่อยเซอร์เลย เดี๋ยวทุ่นมันไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวมันไม่สวยเด้
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปดูตอนถึงหมายกันดีกว่าครับไปโอเคครับตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เก็บ อวนเก็บอวนเอ้ยไม่ใช่ดิเก็บเบ็ดราวของเราครบ10ถังแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาเราได้ประมาณไหนนะ ไป ตัวไอ โบ๊ท พระเจ้า อันนี้คือวางรอบเดียวแล้วก็เก็บนะครับผม กี่ตันเนี่ย โอ้ my god รวยบอกเลยคำเดียวเลยครับรวย ปลาลิ้นหมา47ตัน40อุ้ยเกินด้วยเนี่ย อุ้ย เท่าไหร่เนี่ย โอ้แค่ปลาลิ้นหมานะครับ ปลาลิ้นหมาก็100ตันแล้วนะครับ100กว่าตันแล้วนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้รวยรวยรวยนะครับผมเดี๋ยวเราวางอีกรอบหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวผมจะวางอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะ ทำปลากันนะ ทำปลาก็คือไอ้ ล้างปลาแหละครับ <laughs> ไอเอาอี้มันออกอะเอาอี้มันออก เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตอนที่เราเก็บปลาทั้งหมดเสร็จเลยดีกว่าไป และแล้วนะครับผมก็ได้ทำการเก็บเบ็ดราวทั้งหมดรอบ2แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูปลากัน โอ้โหปลา โอ้พระเจ้า แค่ปลาลิ้นหมาก็200กว่าตันแล้วครับ200เกือบ300ตันแล้วนะปลาคอสอีก ปลาคอสมีทั้งหมด100ตัน อันนี้อีก100ตัน อ่ะ โอ้โหรวยบอกได้คำเดียวเลยครับว่ารวยเดี๋ยวผมตั้ง GPS เข้าฝั่งก่อน ตรงนี้มันมีแนวปะการัง ผมต้องซูมนะครับ เข้านี่นะครับ มานี่นะ โบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ มานี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะให้เขาขับออโต้นะครับผมเข้าฝั่ง โอเค แล้วระหว่างที่ขับเข้าฝั่งนะครับผมเราก็มา ทำการนี่แล่นะครับผมเอา สิ่งปฏิกูลออกจากตัวปลานะครับ โอ้ปลาทั้งหมดเกือบ100ตันแล่ยังไงหมดเนี่ย โอ้โหได้ดาวเดียว เศร้า โบโอเค ขายปลากันเถอะ โอ้ What อันนี้คือระวังอวน2 กิโล 2 กิโลครึ่งนะครับผมทั้งหมด2 รอบ 2 รอบรอบละ10 เส้น โอ้21 ล้านครับ โอ้ my god EP 3ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรารอ EP 4 เดี๋ยวเราจะซื้อเรือลำใหม่นะครับผมแล้วก็ซื้อกระชังปลานะกระชังปลาก็คือพวกนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเรือลำใหม่แล้วก็ธุรกิจกระชังปลาจะเป็นยังไงยังไงก็หากชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย